สบายดีพี่น้องการท่าทายสบายดีสวัสดีเอฟซีสุขุขทุกคนเด้อเนาะยินดีตอนทับประตูช่องหนังงานยินดีพี่น้องการเมนีบดออกมื้อนาพี่น้องจะว่าสีพาพี่น้องมาเบิ่งครัวเนาะก็คือครัวของเฮาไก่สีสํำเร็จแต่พี่น้องไก่สีเหลวเลยเนาะไก่สีจอดกันขาดเวลาจะจอดกันมือน,นีแลวเนาะพี่น้องเพ็ดใแ้มันจุก,การฐานะ เดี ة, ๋ยวสิพาพี่น้องมาเบิ่งเนาะบ่อนี้มันเดือดร้ายเป็นไรเพื่อจัหนอนพี่น้องบีมบีมเอาน้ำห้บีมถอดให้มึงแกบีมเอานํงมาให้ได้เลยนี่ิสจอดกันเลยนี่พี่น้อง มื่อวานนี่เพิ่นไปตัดใหม่เพิ่มเนาะก็เลยได้เห็ดต่อมื้อนี้ว่านี่ได้เห็ดพี่น้องบ่ได้ซักหลักคั่นซั่นเกือบแล้วเนะกันได้ซักวันแต่ว่าวเนี่หยุดเนาะไปตัดใหม่มื้อนี้ก็เลยได้ซักนี่เด้กพี่น้องสิจอดกันเลยเดือดอีกจังหน่อยเนาะเป็นจะได้พี่น้องเอ้ยซื้อกันอยู่วนิบ่อยากซื้อกันปานใดเนาะ เบื่อนี่อยากตรงมาห่างพี่เบื่อนี่ก็อยากเดี๋ยวมันประจุกันมันก็ต่อกันเองแล้วพี่น้องไก่ได้เด็ดพี่น้องไก่สิแล้วละไก่สิจอดกันได้อันละเอาไปใส่อันนั้นเนี่ยเอาไปใส่น้ำไปใส่น้ำเต็ียมเรอยู่ในน้วเนาะเลกัได้ สั่งได้สัง่งเอาเฮ้ยบอกอันนี้ตอนนี้ก็กำลังซักเนาะพี่เนาะตอนนี้กำลังซักกำลังกำลังซักกำลังมัด น,นี่คือวิธีหขาสากปีน,าานเขาจะเอาลากออกไปไมัดทรายใส่เนาะแล้วก yeah. <number who ored nos> ็ทิ้ง <favor who claro fik> di ดิมได้วันนี้พี่นอ้องนี่มันก็สิคอยลงเองมันเนาะ Mấy thằng nào quật nhảy cái nội Bố kìa Hai thằng nào quên nhảy cái nội Mấy nào nội Cảm ơn mấy khi nào phải tìm lưu 咋乖呢？ ยดยุดยุดยุดสตาแห้งแห้งยุดเนน่าบไปเบี้มต้นเก้านี่พี่น้องจอดกันนะเหลืออีกอีกสามขู่สี่ขู่พอดีเหลืองลากไปไปที่ ตนดต่อไ <mondo> <flix> ันแล้วเนาะไม่นะแต่น้ำลุกเอนำน้ำไหน้ำไหมาี่จะพังกัดังกัดไม่ไหล็ตัวเดียว

เราบันทงทางเพื่อขามเนาะเดี๋ยวเป็นหัสสตาร์ตกลัวทีหลังพี่เนาะ

ไปนะพ่อฮะสมันั้งสูงอยู่อนะเมือเราบอกม่าจะทา่หันไม่ได้หรอเอาไต่เรั่อเอาใส่เร่อยเอาใส่เอ้ไปขาเลยมาจแะเอาตูดเือกมาพี่เดียวเอาแกเือมนี้เอาเลยปวดมันเทือมันเลยข้า

นี a feet. A feet. A uh ่อีกรักนึงนี่เออผู้ดีรักนะพวกนั้นรอถ่ายอยู่หันเก็ดรักเก็ดรัก พอดีพี่น้องถาใส่เบื้องนะมันใส่อีกรักหนึ่งนอนยืนพี่น้องตัวนี้จูกันแหละเบื้องนึงเนาะจอดกันเลยจอดกันแต่เซ้ามันนะพี่น้องเอาซักซักนี่เดียนมาเลยพี่น้อง เบื <sentido. S 2> ้องนี่เขาบ่ท่านซักเนาะฮะซักเบื้องถึงกันสวัดีจอดกันเดีอยว่างแล้วมีแห้งแล้วพี่เนาะร่างแล้วแบบมีแห้งล้่นา

ลงเสาอีกเสาสุดท้ายเบื้องพอดีครบเป็นหนังกระชีมาลงแบบนี้เนาะตอนแดงคุณแล้วเสาเดียวดะเลยอ่ะยังข้างลุงอย่อ่ะยังไรเสาเออหน้าขวัญมาติเสียนะ ไปซื้อเลยนะลงลงลงเอาหัวขึ้นจากฮันูนพระพรเอาสีผ่านเบลนเกินพี่น้องเบลนเกินบอกว่าถ้าบานไปตั้งแต่ครามผนานใช่คเอไม่แก่

เริ่มสี่เพอแล้วเนาะเอากลัซักมากซักมาพี่น้องเดี๋ยวสิให้เบิงพอดีเป็นห้องเลยนี่ตะกางทั้งลังกัดแล้วแล้วพี่น้องนี่แหละหอดบิรนนี่แหลนะเนาะขี้เหล่ะอีกอยังอีกประมาณ 3, ส,สามส,สองสามลักยังอีกเจ็หลักสองสามยังอีกสองสามลักกันอันนี้น อืมพี่น้ำเออเขาบร้มาดเห็นแล้วฮอตตูดสืดเขาบร้มาเฮาตตูดสืๆมันก็ตูดอีก ตูดไม่เห็ดแด้ไปมึงเห็ดเจาบ่มึงบอให้กูตูดสื่อกูว่สิมัตูดวไปตัวเ้ยจานบอยตูดตยางนี้ตูดสื่อไปพดหัใแข็ง ไปไปเอาเหัอแถบเลยเอาลงเสาอีกพี่น้องนีค่าววันหยุดเสาสุดท้ายแหละนะเฮาซักแล้วนี่เฮาก็จะขึ้นแล้วพี่น้องพอดีครบเสาเฮวยังแต่ยังแต่ตรงยังแต่ค้างเนาะ อพอดีขาดพี่น้องเอ้ยพอดีเป๊ะเกี่ยวลอยมือแหลงเนาะโอ้เห็ดอันนี้แล้วนี่ก็ย่งางได้เลยได้นี่มือแหลงบาอนะคขามเห็ดกูไปหุงเหี้ยนกูไต่ไปเลยข้อเ็ดจอดกันบ่อยา่เสียงเงินดิบ่อยา่เสียเงินค่ะอันนั้นไปหุงเหี้ยนไต่ไปเลยเขากบบระบ่อันนั้นหายอีกเลยเขาก็เห็ดบ่อหายมันเที่ยวง่ายเป็นได้ไดยเขาอยากให้คนเที่ยวดิ ขยันโตา่วันยานโต๊ะขออยานค่นไปเที่ยวถ้ากระเฮ็ดไบออยากให้เที่ยวง่ายเป็นได้ขย,ยนออันนี้เรียบร้อยขักปันยังขัวเาจอดกันเมีแต่มาใส่ตรงใส่คางแล้วก็ใส่ไม่ตอแป้นพี่นนอะ เบืองที่บอลน,นี่มันอันนี้แห้งเปล่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆเบื้งบอลอันนี่มันเซแห้งเนาะเขาจ่ายถูกจ่ายหลายอันได้เปล่งบอลแล้วเขาสีใซรัสรักใหม่อีกไปขึนมาดิเบินน้งสี่พาไปเบิ้งเบื้องถึงเบื้อนนี้มันหยุดรูปลงเนาะเห็นบ่ลบอนเขาจ่ายหลายๆนี่รูปลงแห้งเราได้ มีแต่ใส่ตรงมือแรกอะไรพี่น้องเดี๋ยวมาถาเบิ่งมือแรกเนาะเดี๋ย่าสิอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีว่าสิเป็นแนวใดแต่นี่ก็ประมาณ70%แล้วพี่น้องเลยยังประมาณสาเปอรซนต์าะหวแล้วไปเจแหละพี่น้องแค่นแคนมาหนีแค่นบาทหนึ่งมาถ่ายหูเห็นไหมาถ่ายหูเห็นไมาถ่ายหูเห็นไห เบิ่งดิเสาเสาซุ้มนี่เห็นมันมันเจอบอลตืดน,น้องมันเลื้อขึ้นมาเห็นบ่เฮาต่อเสาเงาเนี่ยเลื้อขึ้นมาบุกซุ้มหนึ่งแบบตอนซกักตัวพี่ตมันสําคัญผัดเสาสั่นพี่นอ้องเสาลุบลงไปลุบลงไปเสาอดไก็ดิตัวซุ้มนี่นี่ตื้นี่เสาผูกมันเลื้อขึ้นมาเฮาต่อเนี่ยอยู่เราพี่นอ้องเอ้ย แกนมาที่หน้าบ้านนึ่งได้หุบมี่ายคลิปนี่ไปพี่น้องตอนนี้เ้ากสิขึ้น,นเดี๋ยวน้องเดี๋ยวเดี๋ยวพาก,กันเมื่อหาก,กินเขากินน้ำพี่น้องอ่ะถ่ายคลิปในเบอร์สิบปิดคลิปยังไม่เห็นเด้อยังไม่เห็นในหัวหน้าปิดสิเหลวอะพี่นอ้องอาจจะ สามมือเนาะสามมือได้เปิดแน่นอนมือแรกนี่ก็ตอกต้มพื้นี่ก็ตอกแป้นเทท่าเนาะมือพื mm ้นนี่มันอาจจะได้เปิดพี่น้องพื้นนี่ได้เที่ยวอลไรแหละทําไมคิดว่าเนาะกระถัดทีตามเบิ้งพี่น้องเพื่อได้เปิดนี่ก็ยังอีกสองสามมือเนาะกระติดกระต่าย ไปพี่น้องสารักิปน้ก็สิได้เบิดเพียงซัมนี้เดนะ้อเนาะกาขอบคุณขอบใจกับซี่วัสดุทุกคนเด้อพี่น้องที่เข้ามาติดตามับชมมันจะจบคลิปเนาะเยอะไว้พบกันใหม่คลิปหน้าพี่น้องรังกยูน้เอาตัวลาไปก่อนขอกลัวามาสบายดีพี่น้อง